สวัสดีค่ะ พบกันที่ช่องสาวแคร์นะคะ คลิปนี้สาวแคร์ก็จะมาแกะหอยกันค่ะ หอยแมลงภู่นะคะว่าเราจะแกะไว้ทำกับข้าวนะคะ เราได้มาสดๆนะคะ เราก็กินไม่หมด ที่เหลือเราก็จะแกะไว้ผัดค่ะ ผัดกะเพราก็ได้ค่ะ น่าจะผัดน้ำมันหอยแหละ โอ้ มันสุกมากเลยอะ่ะ เกือบเละเลยนะ เราก็ต้องเอา อันนี้ค่ะดำๆมันออกค่ะ จะได้กินดี โอ้ยมันเละค่ะทุกคน มันสุกมาก แกะนะ แกะออกจาก เปลือกมันเลย เอาไว้ใส่ยำก็อร่อยเนาะ ยำ แล้วก็ได้ปูม้ามาด้วยแหละ ไว้ยำตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวเราจะยำปูม้าใส่หอยแมลงภู่ใส่ปลาหมึกใส่กุ้ง ยำทะเลไปเลย เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องไว้ก่อน ไว้ทำตอนเย็นค่ะ ชอบทำกับข้าว หาคนกินไม่กิน กินไม่มีเลย นั่งแกะก่อน แกะก็ใช้เวลามากเลยค่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ได้เสร็จก่อน เป็นไงอะ ไม่ทำงานอะ เดี๋ยวเอาใหม่ก่อนนะ เป็นไงอะ ไม่ทำงานเนาะ เดี๋ยวขอหยุดแป๊บนึง ไม่ โอ้ ไมโครโฟนทำงานแล้ว ลืม เมื่อกี้นี่ลืมกด <laughs> แกะหอยค่ะ นั่งแกะหอยวนไป ผัดกะเพราก็อร่อย ผัดน้ำมันหอย หรือว่าจะใส่ส้มตำใส่ยำก็ได้ค่ะ เขามาส่งเมื่อวานนี้ค่ะ 5 โลร้อย เราก็ซื้อไว้100 บาท แล้วก็จัดไปหอยแครงไว้1 โล กุ้งขาวด้วย ชอบกินอาหารทะเล ได้มาเราต้องล้างดีๆนะคะทุกคนแช่ เราแช่เบกกิ้งโซดาไว้ค่ะ แล้วก็แช่เกลือด้วย ล้างเป็น 4-5 น้ำเลยค่ะ เราต้องล้างให้สะอาด เพราะว่าอาหารทะเลนี้เขาแช่มา เพื่อให้มันสด เวลาเราไปซื้อเขาไม่แกะอันตรงนี้ออกให้นะ เขาแกะแค่แกะออกจากเปลือกแค่นั้นอะ กุ้งดองหอยดอง แกะหอย อันนี้ตัวใหญ่เลือกกินหมดแล้วค่ะ แต่ตัวที่ใหญ่ก็จะอ้วนมากค่ะ อันไหนตัวเล็กก็ตามเล็ก ตัวเล็กๆก็มี เอ้ยเล็กพริกขี้หนู อันนี้ตัวใหญ่มาก เริ่มหิวข้าวละ โอ้ เราชงกาแฟไว้แล้วยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเราก็จะมากินกาแฟดำกัน ตอนเช้า กาแฟเมื่อยามเช้า สดชื่นดี กินใส่มะนาวด้วย จะได้สดชื่น ว่าจะนั่งแกะตั้งแต่เมื่อคืนนี้ละ แต่ก็เหนื่อย เหมือนมันจะนึ่งเละเกินไปอะ สุกเกินไปอะ ยายน่าจะอุ่นหลายครั้งละ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ไม่มีใครกินค่ะ กินแค่นิดเดียว ต้มไก่บ้าน แล้วเราก็จะกินกับข้าวเจ้า เมนูนี้เลิศค่ะเลิศ แล้วก็จะแกะหอยไว้ทำกับข้าวต่อไป ครัวบ้านๆค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วเห็นไหม หอยของสาวแคร์ หอยปากอ้า ตัวมันเล็กมาก ทีนี้เราก็จะเอาตาตรงนี้มันออก แกะออกให้หมดเลยค่ะ เอาไว้เฉพาะตัวหอย กินจนเบื่อเลยนะ หอย เละอะทุกคนมันเละอะทำไงดีอะ เรานึ่งสุกนานเกินไป มันก็เลยเละ แกะตามันออกด้วย ยายมันเละเกินอะ ตอนเย็นยายอุ่นไหมอะ เออ มันเละอะ ไม่เน่าหรอก ลืมเอาใส่ตู้ ไว้ทำยำก็ได้ มีปูม้าก่อน วันเสาร์อาทิตย์ก่อน จะยำให้โยเกิร์ตกิน ได้ปูม้ามา7ตัว